สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผู้ตายกลับคืนชีพได้อย่างไร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กลับคืนชีพคืออะไร เมื่อตาย คือวิญญาณและร่างกายแยกจากกัน ร่างกายของมนุษย์ก็เน่าเปื่อยเสื่อมสลาย ส่วนวิญญาณก็ไปพบพระเจ้า แต่ก็ยังคงรอคอยที่จะกลับไปรวมอยู่กับร่างกายรุ่งโรจน์ของตน เดชะสรรพานุภาพของพระองค์ พระเจ้าจะประทานชีวิตที่ไม่มีวันเสื่อมสลายตลอดไปคืนให้แก่วิญญาณ และจะทรงรวมร่างกายเหล่านี้กับวิญญาณของเรา เดชะการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ใครจะกลับคืนชีพ มนุษย์ทุกคนที่ตายแล้ว ผู้ที่ได้ทำความดีจะกลับคืนชีวิตมารับชีวิตนิรันดร ส่วนผู้ที่ทำความชั่วก็จะกลับคืนชีวิตมารับโทษทัณฑ์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กลับคืนชีพอย่างไร พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพร้อมกับพระวรกายของพระองค์ จงดูมือและเท้าของเราสิ เป็นเราเองจริงๆ แต่พระองค์ก็ไม่ได้ทรงกลับมายังชีวิตของโลกนี้ เช่นเดียวกัน ทุกคนจะกลับคืนชีพพร้อมกับร่างกายที่เขามีอยู่ขณะนี้ในพระองค์ แต่ร่างกายนี้จะเปลี่ยนรูปไปเป็นร่างกายที่รุ่งโรจน์ เป็นร่างกายที่มีพระจิตเจ้าเป็นชีวิต
บางคนอาจถามว่า คนตายจะกลับคืนชีพได้อย่างไร เขาจะกลับมีร่างกายแบบใด ช่างโง่จริง เมล็ดที่ท่านหว่านลงไปนั้นจะมีชีวิตใหม่ได้อย่างไร ถ้าไม่ตายเสียก่อน เมล็ดข้าวสาลีหรือเมล็ดพืชอย่างอื่นที่ท่านหว่านลงไปนั้นเป็นเพียงเมล็ด มิใช่ลำต้นที่จะงอกขึ้น สิ่งที่หว่านลงไปนั้นเน่าเปื่อย แต่สิ่งที่กลับคืนชีพนั้นไม่เน่าเปื่อยอีก ผู้ตายจะกลับคืนชีพอย่างไม่เน่าเปื่อย ร่างกายที่เน่าเปื่อยได้นี้จะต้องสวมใส่ความไม่เน่าเปื่อย และร่างกายที่ต้องตายนี้จะต้องสวมใส่ความไม่รู้จักตาย
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพัน วิธีการที่ว่าการกลับคืนชีพเกิดขึ้นได้อย่างไรนี้ อยู่เหนือจินตนาการและความเข้าใจของเรา เราเข้าถึงได้ด้วยความเชื่อเท่านั้น แต่การที่เรามีส่วนร่วมในศีลมหาสนิทก็เป็นการชิมลางแล้วถึงการที่ร่างกายของเราจะรับความรุ่งโรจน์โดยทางพระคริสตเจ้า
เมื่อขนมปังที่มาจากดินได้รับการเรียกพระพรจากพระเจ้าแล้ว ไม่ใช่ขนมปังธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นศีลมหาสนิทที่ประกอบด้วยสององค์ประกอบจากแผ่นดินและจากสวรรค์ฉันใด ร่างกายของเราที่รับศีลมหาสนิทก็มิใช่ร่างกายที่เสื่อมสลายได้ แต่มีความหวังของการกลับคืนชีพฉันนั้น
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันเอ็ด กลับคืนชีพเมื่อไร การกลับคืนชีพจะเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดในวันสุดท้าย เมื่อสิ้นพิภพ ใช่แล้ว การกลับคืนชีพของผู้ตายต่อเนื่องอย่างใกล้ชิดกับการเสด็จกลับมาอย่างรุ่งโรจน์ของพระคริสตเจ้า
เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จลงมาจากสวรรค์ตามพระบัญชา เมื่อมีเสียงหัวหน้าทูตสวรรค์และเสียงแตรของพระเจ้า บรรดาผู้ตายในพระคริสตเจ้าจะกลับคืนชีพก่อน
กลับคืนชีพพร้อมกับพระคริสตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสอง ถ้าเป็นความจริงว่าพระคริสตเจ้าจะทรงปลุกเราให้กลับคืนชีพในวันสุดท้าย ก็เป็นความจริงด้วยว่าเราก็ได้กลับคืนชีพอย่างหนึ่งพร้อมกับพระคริสตเจ้าแล้วด้วย อันที่จริงชีวิตคริสตชนก็เป็นการมีส่วนร่วมในการสิ้นพระชนม์และกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าแล้วด้วย เดชะพระจิตเจ้า
เมื่อรับศีลล้างบาป ท่านทั้งหลายถูกฝังพร้อมกับพระคริสตเจ้า และกลับคืนชีพพร้อมกับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระเดชานุภาพของพระเจ้า ผู้ทรงบันดาลให้พระคริสตเจ้ากลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ดังนั้น ถ้าท่านทั้งหลายกลับคืนชีพพร้อมกับพระคริสตเจ้าแล้ว ก็จงใฝ่หาแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบนเถิด ณ ที่นั้นพระคริสตเจ้าประทับเบื้องขวาของพระเจ้า
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสาม บรรดาผู้มีความเชื่อซึ่งรวมอยู่กับพระคริสตเจ้าอาศัยศีลล้างบาป ก็มีส่วนร่วมโดยแท้จริงกับพระชนมชีพในสวรรค์ของพระคริสตเจ้า ผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้ว แต่ชีวิตนี้ยังคงซ่อนอยู่กับพระคริสตเจ้าในพระเจ้า พระองค์โปรดให้เรากลับคืนชีพ และโปรดให้เรามีที่นั่งในสวรรค์พร้อมกับพระคริสตเยซู เราได้รับศีลมหาสนิทเป็นอาหารเลี้ยงดู เป็นพระกายส่วนหนึ่งของพระองค์แล้ว เมื่อเราจะกลับคืนชีพในวันสุดท้าย เวลานั้นเราก็จะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในพระสิริรุ่งโรจน์ด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ ขณะที่ยังรอคอยวันนี้ ร่างกายและวิญญาณของผู้มีความเชื่อก็มีส่วนร่วมแล้วที่จะอยู่ในพระคริสตเจ้า ดังนั้นจึงจำเป็นต้องให้ความเคารพต่อร่างกายของตนและร่างกายของผู้อื่นด้วย โดยเฉพาะผู้ที่กำลังทนทุกข์
ร่างกายมีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า และองค์พระผู้เป็นเจ้ามีไว้สำหรับร่างกาย พระเจ้าผู้ทรงบันดาลให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ จะทรงบันดาลให้เรากลับคืนชีพด้วยพระอานุภาพของพระองค์เช่นเดียวกัน ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นส่วนประกอบของพระวรากายของพระคริสตเจ้า ท่านจึงไม่เป็นเจ้าของของตนเอง ดังนั้นจงใช้ร่างกายของท่านถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเถิด
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า